สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง MiwDopper Channel จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำขนมตาลสูตรโบราณ ซึ่งขนมตาลสูตรโบราณนี้สูตรนี้ไม่นึ่งนะคะ แต่เอามาปิ้ง วิธีการทำทำอย่างไรมาดูวิธีการถ่ายทอดสดกันเลยค่ะ
อันนี้ตาลหม้อครับ
เขาเรียกตาลอะไรนะคะ
ตาลหม้อครับ
ตาลหม้อ อืม อันนี้คือตาลหม้อ เปิดเปิด
นี่ อันนี้ผสมส่วนผสมแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
จะใสกว่าตาลนึ่ง
ใส่ก็ตาลนึ่ง
ครับ
โอเค
ตาลตาลนึ่งต้องข้น
ตาลนึ่งต้องข้นกว่านี้
เพราะเพราะเขาใช้วางมะพร้าวด้านบน
อ๋อ
เกินไปหน่อย
อืม อืมขนาด
เนยนิดๆทาเนยให้มันหอมครับ
อืม เนาะ
ครับ
ไอ้ที่นั่นน่ะเนาะขนมตาลปิ้งอะเนาะ ใช่ หากินยากเด้อ น้องมาจากออสด้วยเหรอ ตายแล้วลูกค้ามาจากออสเตรเลียครับ
อ่าอันนี้แห้งแล้ว มันขาวไปนิดนึง
อืม
อ่าเดี๋ยวกลับให้มันได้ แห้งๆดีหน่อย อ่านี่ก็แห้งแล้ว
อยากให้กินแล้วกินกาแฟก็เปลืองนะมึงดูเธอหมากระเที่ยงอยู่น่ะ ไม่มีใครแล้วน่ะ
ไม่ไกลเท่าไหร่อะคะ
ไม่ได้ ถ้าออกแดงๆนี้แหละแน่นอนถ้าขาวเกินมันก็ไม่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 หอม
เนาะ เนาะ
อ่าให้